อะไร
อืม
แต่กินก็ไม่ไหวแล้ว
อืม
ไม่ใช่ตอนนั้น
ผมจะไปย่อมทำไรนะอ่า
ถูกนะ
นะ
ทำอะไร
ทำข้าวเลย
ว่าแกดูว่า
จากอาหารสัตว์นี่
นินเล็กนินใหญ่ สามห้าห้า
ผม
พอใจแล้วใช่ไหม
ไม่มีแล้วก็รอนิดนึงก็แล้วกันจำเป็นเพราะผมสั่งแล้วพรุ่งนี้ก็โทรมาแล้ว
<laughs>
ฮะเอาเป็นด้าน
อ๋อ
แพนด้าหนึ่ง จะม่วงหนึ่ง แมวหนึ่ง
พี่ ย่อ เอาไป เหี้ยเลยนี่ เกินไป
บอกมาลิมาลินี่
ฮะ
ข้าวไก่
ข้าวไก่นะ
มันถูก
แล้วคนกินไหม
โอเค
เดี๋ยวว่าอะไรนะน้ำเลยกิน
ปิดด้วยไง
ใช่
สินค้าฟุ่มเฟือยงด
สามเมตรครึ่งหนึ่งร้อยพรุ่งนี้มาหมดเลย รอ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 ดูรอ รอพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ก็มาส่งเออรอนิดนึง
Dah sudah bayar lah. ห้าโลครึ่งอย่างนี้นะ Bayar tak lu deh, esok bayar. แดะมะขามก็ya ya sudah bayar. มันมันหลายตัวมากเลย
อืม
เออ
เอาสรุปโดยรวมแล้วว่าอ่าข้าวสารกระสอบสี่สิบแปดกิโลขึ้นกระสอบแล้วเท่าไหร่ครับ
เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วสี่สิบแปดมีสี่สิบห้ากับสี่สิบโล
อ่า อ่าครับสี่สิบห้าเท่าไหร่ครับ
บางตัวก็ห้าสิบบาทบางตัวก็ร้อยกว่าบาทแล้วจะบอกยังไงอ่ะ
อืมแล้วกระบะนี่คือประเภทพวกข้าวหอมมะลิหรือว่าไงฮะ
อ่าผลิตใหม่
หอมมะลิใหม่ มะลิใหม่ขึ้นกระสอบละร้อยกว่าบาท
อืม
แล้วก็ส่วนไอ้ขึ้นมาห้าสิบบาทนี่คือข้าวสารทั่วไปใช่ไหมครับ
อืมอืม
ทั่วไป
สี่สิบโล
สี่สิบโลนะ
อืม
ห้ากิโลกะ
ถุง
ห้ากิโลนะ
สิบบาทก็มี
สิบบาทครับ
เออถุงละสิบบาท
หมดละสิบบาท
อืม
เอากะ
อืม
บ้านเราอะไรขายดีข้าวสาร
อืม
ที่ขายได้ฮะ
ก็ข้าวไก่นั่นแหละข้าวนี้เขากินซื้อกิโลกิโลนั่นแหละ
พอราคาปรับขึ้นนี้ผู้ลูกค้าผู้ผู้บริโภคเป็นไงบ้างฮะบ่นบ้างไหม
บน
บ่นนะ ก็ว่าแก้ปัญหาแบบนี้ได้ยังไงนี่
ก็ไม่รู้ละก็แก้แบบไหนอ่ะ เขาก็หารายได้ยากอีกนะ
อืมก็ขายยากเหมือนกันนะ
ขายยากบางวันก็ไม่ได้สักกิโล
อืม
ขายไม่ออก
ไม่ออกตอนหลังจากที่ราคาปรับขึ้นมาตั้งแต่เดือนพฤษภาใช่ไหมครับ
อืม อืม
ก็สรุปแล้วว่าก็ที่ปรับขึ้นก็มี แต่นี่ข้าวสารไม่มีแล้ว สี่สิบแปด โลมี สี่สิบ กับ สี่สิบห้า กิโล
ใช่
กราฟปรับขึ้นกระสอบละประมาณ ห้าสิบ กว่าบาทนะฮะ
อืม
ส่วนข้าวข้าวหอมมะลิใหม่นี้ อ่า ปรับขึ้นไปอีกเท่าไหร่ครับ ร้อยกว่าบาท
หนึ่งสอบหนึ่งร้อยหนึ่ง มันห้ากิโลนี่มันแพ็คกระสอบหนึ่งมันมีหกแพ็คไง
อืม
เออ มันก็ขึ้นหกแพ็คอ่าสอบหนึ่งก็ร้อยบาท ก็มีบางตัวก็แปดสิบบาท
อืมข้าวสารที่รับมาจากไหนกันนี่ยะลาฮะ
<laughs>